อ่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับกลุ่มนี้ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูตัว อุปกรณ์ของเขานะคะอ่ะบอกครูโบหน่อยว่ากลุ่มนี้ทำตัวอะไร หุ่นไล่กาหุ่นไล่กาเอาไว้ทำอะไร เอา เอาอะไรนะ
เอาไว้ให้ยืนตากแดด
เอาไว้ยืนตากแดด โอ้ยตายละอ่ะสวยงามมากอ่ะปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อย เสร็จกลุ่มแรกเลย เอเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับกลุ่มนี้นะคะ เย้ เรามาดูกันนะคะว่าเขาทำอะไรกัน ตุ้ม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 อ่า บอกหน่อยค่ะว่าสิ่งที่ประกอบใหม่คืออะไร เรือใบ เรือใบของพวกหนูเอาไว้ทำอะไร
เอาเอาเอาลอยกลางทะเลไปตกปลาครับ
อ๋อ ไปหาปลาใช่ไหม โอเค เยี่ยมยอดมาก ปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อย อ่า และแล้วก็เป็นอีกกลุ่มที่เสร็จแล้วนะคะ อ่า ตัวอะไรเนี่ยครูโบก็ยังดูไม่ออกนะคะ แต่เด็กๆบอกครูโบหน่อยว่ามันคือตัวอะไรนะ มันคือตัวอะไรนะคะ มันคือกิ้งก่า กิ้งก่า โอ้ มันคือกิ้งก่าใช่ไหม เออครูโบก็มองว่ามันคือกิ้งก่าอ่าเพื่อนเก่งมากสามารถทำกิ้งก่าได้จากตัวต่อเจ็ดตัว ปรบมือให้เพื่อนหน่อย ไม่มีใครปรบมือเลย เอ๊ อ่าแล้วก็เสร็จอีกหนึ่งกลุ่มค่ะ ปรบมือ เราจะมาดูใกล้ๆกันนะคะว่าเด็กๆทำอะไรถึงลืมลืมอ่ะเด็กๆบอกครูโบหน่อยว่าเด็กๆทำตัว ประกอบใหม่เป็นตัวอะไร มันคืออะไร มันคือต้นไม้ โอ้โห สวยงามมาก
เกมคน
เด็กๆ เพื่อนกลุ่มนี้ทำต้นไม้ ปรบมือให้เพื่อนๆหน่อย เอ๊ <laughs> โอเค เก่งมากเลยค่ะ และแล้ว กลุ่มสุดท้ายก็เสร็จลงแล้วนะคะ เรามาดูใกล้ๆกันค่ะว่าเขาทำอะไร
นี่กูเต่าหนึ่งนี่
อ่ะบอกครูโบหน่อยกลุ่มนี้ทำอะไรกันคะ กลุ่มนี้ทำตัวอะไร สแน็ค สแน็ค กลุ่มนี้ทำอะไร กลุ่มตัวเองทำอะไร แสบทำอะไรครับ ทำอะไรนะ เธอเธอทำตัวอะไรนะคะ ทำเต่าเอาเพื่อน กลุ่มสุดท้ายทำเสร็จแล้วปรบมือฉลองให้เพื่อนหน่อย เย้ เก่งมาก เก่งทุกกลุ่มเลย และแล้วกลุ่มแรกของเราก็เสร็จแล้วนะคะ บีมมาเร็ว บีมมา บีมมาเร็ว เอาเอาแตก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 กลุ่มนี้ นี่นะคะ ผลงานของกลุ่มนี้ บอกหน่อย ค่ะว่ากลุ่มนี้ทำอะไร ทำบ้าน กลุ่มแรกทำเสร็จแล้วปรบมือให้เพื่อนหน่อย ขอเสียงหน่อย เออ เก่งมากๆเลยนะคะ กลุ่มแรกเสร็จแล้ว อ่า คู่หูดูโอของเรานะคะ นี่ทำผลงานของเขานะคะ อ่าครูโบก็ยังดูไม่ออกนะคะว่ามันคืออะไร บอกครูโบหน่อยว่ามันคืออะไร
จิ้งจกค่ะ จิ้งจกแม่มีขาเลย
มัน มันคือตัวอะไรตกลง
จิ้งจกค่ะ
ทำไมหนูไม่คุยกันก่อนล่ะลูก อะตกลงมันคือ snake นะ มันคืองูนะ โอเค มันคืองูนะคะ เก่งมากอ่ะปรบมือให้กลุ่มงูหน่อย เอ๊แก๊งลูกหมูสามตัวของเราทำเสร็จแล้วนะคะ อ่า เรามาดูผลงานของเขากันค่ะดุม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 ครูโบก็ยังไม่รู้นะคะมันคืออะไร ตื่นเต้นมากเลย บอกครูโบหน่อยมันคืออะไร มันคือเห็ด เห็ดศพอาตงหรือเปล่า ศพอาตงหรือเปล่า
คนนี้เขาคิดเองครับ
เหรอ เฮ้ยจูนจูนคิดเองเหรอ เจ๋งมากๆเลยนะคะ เย้ปรบมือให้เพื่อนหน่อย เย้ เยี่ยมยอดยิ่งใหญ่ บอยแบนด์สามหนุ่มสามมุมของเรา ได้ทำผลงานชิ้นเอกออกมาแล้ว ดึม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  อ่ะ ซึ่งครูโบก็ยังงงอยู่ว่ามันคืออะไรแป๊บหนึ่งนะคะ มันคืออะไรคะ มันคือแมว
แมวแมวแมวมันตายแล้ว
คุณเป็นคนคิด
แมว
เออ มันคือแมวจริงเออมีขาแมวด้วย
แมว
เออเออเออ
อุ้ยบอกเลยยัง
โอเค โอเค โอเคคือแมว แนม แนมบอกว่า มันแมวตรงไหนวะ โอเคนะคะ มันคือแมวเจ๋งมากเอ๊กลุ่มนี้หลงหลงมาสี่คนยังไงไม่รู้นะคะทำให้ กลุ่มนี้มีสองคน เออ หลงหลงกันนะคะ อ่ะ กลุ่มนี้ เดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูนิดนึงนะคะ ว้าว บอกครูโบหน่อยว่ามันคืออะไร จรวดเป็นความคิดของใครเนี่ย สามนั่นเอง โอ้โห เจ๋งมากๆเลยนะคะ เยี่ยมยอด วาดรูปลงไปเลยค่ะ และแล้ว กลุ่มสุดท้ายก็เสร็จนะคะ โดยความช่วยเหลือของใคร ของครูเออ เรามาดูกันนะคะ ว่ามันคือตัวอะไร บอกหน่อยมันคือตัวอะไร มันคือกบอบอบเป็นไงอันปัน
มันไม่ใช่กบแล้ว
<laughs> มันคือกบนะคะ
มีสาม
อ่ะสุดท้ายแล้วกลุ่มสุดท้ายแล้วปรบมือฉลองให้กลุ่มกบหน่ อยเออ เยี่ยมยอดเก่งทุกคนเลย
ใครตัวมันดี
หนึ่งสอง
ถ่ายคลิปอยู่นะคะ
สาม เริ่ม
ตอนตอนนี้ไม่รู้ว่าใครนำแต่คนที่นำอยู่นั่นก็คือ
ไอเอ้ยไอ้ขี้โกงไอเด็กขี้โกง
เด็กหญิง เอ่อเด็กหญิงสุภาขอสูนะคะตอนนี้เขาก็กำลังนำอยู่ตอนนี้เขาก็กำลัง
ใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ
เสร็จแล้ว
คิดอยู่ค่ะ
อ่านผ่านได้
เสร็จก่อนนะคะ
เสร็จก่อนที่สอง
เด็กหญิงกันไปเสร็จก่อน เย้
เขาคือไทยอะค่ะ
ยินดีด้วยคุณชนะ
รางวัลไม่มีนะคะ รางวัลไม่มี
อ่ะอ่ะรางวัลมีไงก็คือนี้ไงครู
เหรอ
เดี๋ยวไปหนูมอบรางวัลให้เลยค่ะ ค่ะ
คนสามเออน้องเนมเป็นคนสาม
ไอ้เอ้ยช้าว่ะต่อมั่วแล้วเนี่ย
ต่อเสร็จคนสอง
<laughs> เอาช่วยเอาใหม่
เออเฮ้ย
แล้วเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของ
เฮ้ย เด็กหญิง สุภาษาสองเสือกัน
กันดูดูน้องไม้เขาก็เลยต้องเสร็จเป็นคนที่สาม
เยี่ยมยอดจ้า